มันปิดว่ะ
หรือมันปิดไปแล้ววะไม่แน่ใจเราไปนานแล้วเนาะ
เฮ้ยมันไกลไปอันเนี้ย
นี่ดิอันนี้ก็ใกล้อยู่นะ น้องชาร์ปวันนี้พี่พามาเที่ยวอ่ะอยากไปเที่ยวที่ไหน โอ้ เออ ฮะ ของเล่นเหรอ ลุงครับลุงครับจอดก่อนครับลุงน้องชาร์ปใส่แมสก่อนนะ
ลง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 
เอาไหนเอาไหนน้องชาร์ป
นี่ใช่ไหมห้องสองทางไกล
เอาสองทางไกล
อันนี้แหละ
อ่ะอันนี้แหละงั้นอ่ะ เออนี่นี่ เดี๋ยวไปจ่ายเงินก่อนนะน้องชาร์ปนะนะน้องชาร์ปนี่ได้มาแล้ว ฮะ
อะไรเหรอ
แล้วตรงน้ำ น้ำเหรอ
อยากได้เหรอ
เอาไปเลยหยิบเลยงั้นอ่ะเอาไหน เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ลูกโป่งน้ำ
นี่นี่
เออ เอาสองอันเลยเหรอเออ
โอ้โห
น้องชาร์ปเดี๋ยวพี่จะสอนให้น้องชาร์ปจ่ายเงินนะอันนี้ เอาเงินไปให้เขาเร็ว เออไปซื้อของก็ต้องจ่ายเงินเข้าใจเปล่า ค่อยๆคานนะค่อยๆคาน
ให้ไหมคะ
ยี่สิบสองอันสี่สิบครับ ครับใส่ถุงไหมครับ ครับ
เก่ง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 
ขอบคุณครับ
ไปก่อนนะ
เออไปขับรถกันเร็ว ไปเร็วเร็ว ต้องครับเก็บดีๆนะเข้าใจเปล่าหายเดี๋ยวเราล่ะจะไปสวนสนุกกันต่อ เดี๋ยวพี่ขอดูก่อนนะ เฮ้ยน้องชาร์ปมีสวนน้ำใกล้ๆด้วย เออไปสวนน้ำก่อนเนาะ โชเฟอร์ครับไปสวนน้ำเลยครับลงไปเลยครับ
Let's go
ถึงแล้วน้องชาร์ป แต่ทำไมมันดูเงียบๆแปลกๆอ่ะ
เฮ้ยโด
ฮะ
มันปิดว่ะ
เฮ้ยปิดเหรอ
เออ
งั้นก็ต้องเปลี่ยนที่แล้วดิ น้องชาร์ปเดี๋ยวพี่อื่นนะ
อย่าลอง รีบไปเที่ยวเลยที่อื่นก็ได้ที่ไหนก็ได้ใกล้ๆอ่ะ
ครับที่ไหนก็ได้ไปเลยนะนะเดี๋ยวเดี๋ยวของเล่นพังนะ เฮ้ย ทำไมมันเริ่มเข้าป่าลึกไปเรื่อยๆเนี่ย
เออใช่ฮะดูดิ
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
มีแต่ป่าข้างทางเต็มไปหมดเลย น้องชาร์ป เราไปนั่งพักตรงนั้นก่อนไหม ไปดูแผนที่ก่อนว่าจะไปเที่ยวที่ไหนเนาะ เออไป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 
ไปน้องชาร์ป
เออน้องชาร์ปมานั่งเร็ว
เออไปนั่งพักก่อนเร็วเออนั่งข้างบนเนาะ
เออ
เออนั่งนี่นะ
อ่าเออ เออ
เออ อืมมีสวนสนุกที่ไหนบ้างวะแถวเนี้ย
เจอบ้างปะ
ยังเลยว่ะไม่เจอเลย
หนม หนมหนมหนม หนม
เฮ้ยน้องชาร์ปน้องชาร์ปน้องชาร์ป ขี้จิ้งจกกินไม่ได้เดี๋ยวพี่หาขนมให้กินนะรอก่อนนะรอก่อนนะอ๋อเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันเนาะ แล้วก็ซื้อขนมด้วยเนาะ
อืม เฮ้ยอาร์ตอาร์ตมาดูตรงนี้ดิว่านี้ใช่หรือเปล่าอ่ะ
อะไรวะน้องชาร์ปอยู่นี่กันนะ
เออไหนไหนลองมาดูตรงนี้ดิ
นะ
เนี่ย ใช่ที่เราเคยไปป่ะวะ
เออเราเคยไปแล้วเปลี่ยนที่บ้างดิ
ไอ้ตรงนี้มันก็เฮ้ยหรือมันปิดไปแล้ววะไม่แน่ใจเราไปนานแล้วเนาะ
เฮ้ยมันไกลไปอันเนี้ย
เออ
เราไปหาที่ใกล้ๆดิ เออ
เฮ้ยหรือหรือหรืออันนี้ดิอันนี้ก็ใกล้อยู่นะ
มันใกล้เกินเอาแบบพอดีพอดีอ่ะไม่ใกล้เกินไปไม่ไกลเกินไปอ่ะเข้าใจปะ
ไม่ใกล้เกินไปไม่ไกลเกินไป
เออเอาแบบพอไปได้อ่ะใกล้เกินเราก็ไปมาหมดแล้วไง
อืม เฮ้ยเลือกไม่ถูกเลยอ่ะ
เออใช่ว่ะ
งั้นเราลองถามน้องชาร์ปดีไหมว่าจะไปสวนสนุกหรือไปกินข้าวดีอ่ะ
เออเออลองถามดูก่อนแล้วกัน
เออได้แหละน้องชาร์ป
น้องช้า
เฮ้ย
เฮ้ย
น้องชาร์ปไปไหนอ่ะ
น้องชาหายไปไหนเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยอาร์ตหาดู
เร็วน้องชา
ชาร์ป
น้องชาร์ป
เฮ้ย มีหมาด้วยว่ะ
เออว่ะ
ถ้าน้องชาร์ปโดนหมากัดจะทำไงวะ
นั่นน่ะดิเออป้าป้ารีบหาเออป้า
น้องชาร์ป
อนนะที่เพื่อนนะ เพื่อนเพื่อนนะเพื่อนเพื่อนนะเพื่อนนะ เพื่อนไปไหนอันนี้อันนี้นะ เพื่อนนะ โอ้ เฮ้ยเล่นลูกฟังนะเฮ้ยเล่นฟัง มันมันมันอ่า อ่า อืมอ๋อน้ำมันเยอะ ทุกฟังนะทุกฟังนะ เอา ลูกใหญ่ๆเนอะลูกใหญ่ๆ เจ้าเจ้าเจ้า เจ้าเล่นเล่นลูกฟังน้ำกันนะลูกฟังน้ำเงิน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 โง่ โอ้โห สีขาวด้วยโอ้ยอ่าเล่นน้ำด้วยจี้เล่นน้ำด้วย เล่นน้ำด้วยเล่นน้ำด้วย ยกหน่อยยกหน่อยยกหน่อย เฮ้ย อ่า ไงเพื่อนสวัสดีเพื่อนนะ อ่า เพื่อนเอ้ยมาไงเพื่อนนะว้าวเพื่อนเพื่อนเพื่อนกันเพื่อนกันนะ
ครับ
น้องชาร์ป น้องชาร์ป
หาไม่เจอเลยว่า
พวกแกแหละไม่ดูน้องอ่ะ
แกแหละ
แกแหละดูแต่แผนที่อ่ะ
ฉันให้ ฉันให้แกดูน้องไม่แกไม่ดูอ่ะ
ก็แกเรียกฉันดูแผนที่อ่ะ
อย่าเพิ่งเถียงกันดีกว่าไปหาน้องชาร์ปเถอะ
เออไปเร็วๆเถอะ
เฮ้ยน้องชาร์ป
เฮ้ยเล่นกับเพื่อนจ้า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 เฮ้ยเล่นกับเพื่อนเล่นไง น้อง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 
เฮ้ยไอ้หนู มาจากไหนเนี่ย ฮะผมมาเล่นอ่างจระเข้ของน้าได้ไงเนี่ย
จับจับ
ไอ้หนูลูกเต้าหล่อใครเนี่ยทำไมมาเล่นจระเข้นาได้อ่ะ แต่ไม่เป็นไรนะจระเข้พวกนี้เป็นจระเข้เด็กไม่ได้ดุนะ มันจะเชื่องนะขึ้นอยู่กับความสามารถของผู้เลี้ยงอีกทีนึงเนี่ยแต่ถ้าเวลามันดุอะมันต้องมีอายุประมาณหนึ่งปีขึ้นไปอ่ะมันเริ่มโตๆแล้วฟันมันคมไงมันเริ่มกัดแล้วไงพวกนั้นอ่ะแต่พวกนี้ไม่ดุไม่เป็นไรเล่นได้เล่นได้
เล่นได้นี่นี่น่ารักน่ารักอ่าน่ารัก
เอาจระเข้เผือกไปเล่นด้วยโห
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอัด เฮ้ยวันนี้เสียงของสามว่ะ
เฮ้ย เออใช่ว่ะ
เฮ้ยไปดูดิไปดูดิ
เฮ้ยเสียงของชาร์ปนี่
เฮ้ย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 น้องชาร์ปเฮ้ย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 จระเข้เต็มเลยอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยน้องชา
เฮ้ยน้องชาร์ปโดนจระเข้กินมาแล้วไอ้โด
เฮ้ยทำไงเนี่ย
ไปดูดิ
สงสัยน้องชาร์ปจะไม่อยู่กับเราแล้วอ่ะเฮ้ยน้องชาร์ป
โอ้ยน้องชาร์ปไปไปสบายดีนะน้องชาร์ป
เฮ้ยน้องชาร์ป
อันนี้น้องเหรอ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่เป็นไรนะไอ้พวกจระเข้พวกนี้ตอนนี้ยังไม่ดุอายุยังไม่ถึงหนึ่งปีเลยจระเข้เด็กนะยังจับเล่นได้เลยพวกนี้อยู่เชื่องนะ
โอ้
แล้วเป็นไงมาไงเนี่ยทำไมปล่อยน้องมาอยู่ตรงนี้ได้อ่ะ
ตะกี้เราจอด
พัดหลงกันนิดหน่อยครับ
ใช่ครับใช่
ดีอะไม่ลงไปบ่อใหญ่อ่ะ
โอ้โห
โอ้ ยทำไมดื้ออย่างนี้เนี่ยน้องชาร์ป
น้องไหม
เอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
น้องน่ารักนะน้องน่ารัก
เฮ้ยน้องชาร์ปน้องชาร์ป
อาร์ตพาน้องกลับบ้านเถอะ
เออเออ
ไปน้องชาร์ปกลับบ้านดีกว่ามาเลย
น้องชาร์ปขึ้นก่อนไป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  เรารบกวนพี่เขามานานแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ไปไปกลับเถอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้าค่อยพาน้องมาเที่ยวใหม่ฟาร์มจระเข้ลำพูน่ะเปิดตลอดถ้าอยากเที่ยวหรือถึงฤดูฟักไข่เมื่อไหร่อ่ะก็เข้ามาดูหรือมาฟักไข่ได้
เฮ้ย ถึงฤดูฟักไข่แล้วค่อยมานะ
โอเคนะน้องชาร์ป
ไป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 กลับกันดีกว่า
เออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเออ เออ
เออชอบชอบชอบ
เดี๋ยวเจอกันนะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ไปเจอกันใหม่นะ
อยากให้มาบ่อยๆจังเลย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย ไปน้องชาร์ปกลับบ้านกัน
ไปไปตามมานะน้องชาร์ป
น้องกลับบ้านกันนะ กลับบ้านนะ